คุณวิไลครับ ผลการตรวจชิ้นเนื้อ คุณเป็นมะเร็งเต้านมครับ
อ๋อ มีประกันสุขภาพค่ะ
ตกใจแป๊บเดียว
โดยปกติแล้วค่าใช้จ่ายการรักษาจะค่อนข้างสูง มีทั้งค่าผ่าตัด ค่าทำคีโม และยังมีค่ายาต่อเนื่องอีกครับ
ไปดูความกังวลแบบสโลว์กันดีกว่าครับ
ประกันสุขภาพก็จ่ายแค่ค่ารักษาตอนนอนโรงพยาบาล นอนนานๆแล้วร้านข้าวต้มก็ต้องปิด แล้วค่ากินลูก ค่าเทอมลูก ค่าผ่อนรถผ่อนบ้าน
มีประกันโรคร้ายแรงด้วยค่ะ
มีหน้าล่ะถึงตกใจแค่แป๊บเดียว เพราะมีประกันโรคร้ายแรง เอ ไอ เอ แค่ตรวจเจอก็ได้เงินก่อนไปจัดการค่าใช้จ่ายอื่นๆนอกโรงพยาบาลได้สบาย
แม่เป็นมะเร็ง
ฮะ
ยื่นเอกสารเพื่อเคลมสินไหมได้เลยนะครับ
อย่างนี้ก็รักษาโรงพยาบาลที่หมอเก่งๆได้เลยใช่ไหมครับ
เลือกตามที่สะดวกได้เลยครับ
ตกใจแป๊บเดียว เพราะประกันโรคร้ายแรง เอ ไอ เอ อยากให้คุณสบายใจในวินาทีที่จำเป็นที่สุด ติดต่อตัวแทนหรือสายด่วนโทร หนึ่งห้าแปดหนึ่ง